คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำเต้าเจี้ยวหลนกันค่ะ เราจะใช้เต้าเจี้ยวเม็ดนะคะนำมาล้างน้ำก่อนหนึ่งน้ำเพื่อลดความเค็ม เราจะตำให้ละเอียดหรือว่าตำหยาบๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำเต้าเจี้ยวของเราใส่กระทะหรือใส่หม้อ กะทิเราจะใช้ 1 กล่อง 250 ml ใส่หมูสับลงไป และนำไปตั้งไฟ เราจะค่อยๆทยอยใส่กะทิจนหมด ใส่หอมแดง เราจะใช้ไฟกลาง ใช้เวลาไม่นานในการทำเต้าเจี้ยวหลน แค่หมูสุกปรุงรสเสร็จเป็นอันใช้ได้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก ชิมรสชาติตามชอบ รสชาติของเต้าเจี้ยวหลนก็จะมีความหวานความเปรี้ยว รสชาติเค็มนิดหน่อย ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง เพื่อเพิ่มความข้นของเต้าเจี้ยว ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า และพริกขี้หนู ถ้าไม่ชอบเต้าเจี้ยวหลนแบบข้น สามารถเพิ่มกะทิได้ คนให้เข้ากัน ปิดแก๊ส ตักใส่ถ้วย พร้อมกินแล้วจ้า